สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ตลาดหล่มเก่านะครับ เนี่ย โอ้ ของขายเยอะเลย โอ้ น่าอร่อยมาก ปึ๊บ ของขายเยอะมาก
เขาเกาหลีเลยเขาไม่น่ากินข้าวกล่องหรอก
หอม
อย่าไปเฮ็ดน้ำจิ้ม อะไรอีก ทำได้นี่ละ ได้นี่แล้ว
อุ้ย ผักบุ้งมันจะแซ่บแท้
เอาไปยัง
เอาผักบุ้งกำเท่าไหร่จ้ะ
ผักบุ้ง 5 บาท
เอา 5 บาท
3 กำ 10
เอา 3 กำจ้ะ เอาอย่างเดียวกินข้าวเลย กินข้าวปุ้น
เท่าไหร่ครับ สแกน
ป้าพงแถมนี้
อุ้ย มิว
ไม่สดปะ
ไม่มีสแกนนะลูก
มันสูงขึ้นมานะ
ลูกหลายคนจังเลย ลูกหมอลำใช่บ่
อัน มานอนพักแรมมื้อนึง เล่นมื้ออื่นครับ
พักผ่อนที่ไหนเนี้ย
เล่นอยู่กกกระท้อนมื้ออื่น
ลูกมากกกกระท้อน โอ้ย
ครับ
แม่นกน้อย ค่ะ แม่นกน้อย
ที่ย่างจะมีเนื้อ
ก็ซื้อหมูที่กินหมูกระทะบอกครับ
ก็ข้างใน
เออ ก็ไปซื้อเป็นโล
เออ อย่าพูดเท่า
ย่างเข้าไปนี่ มื้ออื่นนะแม่ มื้ออื่น
ไม่เหมารถ
เบิดเลยนี่ เบิดแล้ว
ไปทางไหน
มื้ออื่นนะแม่ มื้ออื่นเด้อ
มีแต่คนว่าแบบแม่เนี่ยว่าสิไป ฮอดมื้อบ่ไป
ถ้าลูกบ่ได้แม่ก็สิเต้น
ย่างไปนี่ไหม
เส้นข้าวปุ้นซื้ออยู่ไส เขาพูดน่ะจะทางคุณ มาแล้วเห็นรถมา
มืออื่นครับ ลูกหมอลำอ้าวหมอลำนะนี่ หมอลำเหรอ
หมอลำค่ะ
โอ้ตลาดใหญ่มาก ตลาดใหญ่จริงๆ เอาไอ้แม่
แม่ทำให้พูดอ่ะเอาใส่นะ
คุยตลาดทั้งหลังไอ้บางนึงก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปมันหลาย
นี่แต่ว่ามันไม่เยอะไง
มันมีให้เลือกอยู่ด้วยเนี่ยมันนั่นมีตู้ของมันอยู่ตู้หมูกระทะนะไทยฟูดนะ แม่จะไม่ของหลากหลายแล้วเอื่อยเนาะ
แม่มันก็หลากหลาย เดี๋ยวน้ำไปแล้วซื้อนี่บ้างพี่เรียน ไม่ถึงที่
เอายางไม้ตาม
แล้วก็ยังมาอยู่แล้ว
เออบ้านสุด
เอ้า
<laughs> พยายามไกล แน่นอนเลย
ตลาดลงเรา
บ่ได้สัมผัสแม่ค้าดอกกูค้าไทยแล้วโสกันมาหนึ่งหัน โอ้ขายหอดไก่หน่อย ไก่หน่อย
ไอ้หัวสื่อถามไปกินกับ พยายามมาก่อน
ขาก็จมูก
ตั้งตามทาง
หาคิว
ซื้ออยู่หมู่บ้านอยู่นครสวรรค์ คอยซิมอยู่แต่ว่าเจ้าของของบ่ได้กิน
มีแบ่งเจ้าบอก
ซื้อมาม่าแพ็ค สิเฮ็ดยำ ร้านนั้นมีบ่ บ่มี มาม่าแพ็ค
วันหยุดของเรา
มัน4 โมงเหรอ เราอยู่ใส่อะไรญี่ปุ่น
ก็สื่อผงสุรสอยู่
ได้ยังกาแฟป่ะ
มาม่าแพ็ค
เอาซื้อผักมาเลย
เรียกบางนาว10 บาท
แก้วยัง
เอาบางนาว
แก้วส้มแก้วยัง แก้วส้มแก้ว
แซ่บ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย เป็นกาแฟแซ่บๆเราให้กาแฟแซ่บ
โอ้ยฉันนอนปลา
พอกินอเมซอนมาละเกี่ยวหนึ่งมาหนึ่งหัน พอกษัตริย์อเมซอนมาเกี่ยวหนึ่งมาหนึ่งหัน
ฉันนอนมาหลับเลย นุ่มจีน